ถ่านเราติดหรือไม่ติด
อืม
จุดปุ๊บก็จะเป็นควันธรรมดาที่เราเห็นก็คือควันไฟที่มันดูดอากาศไปมันเป็นกลศาสตร์ครับ มันดูดมามันขึ้นข้างบน ฟันมันจะดันข้างล่างแล้วมันก็ ละอุอยู่ในนี้ครับ แล้วก็ออกปล่อง
บน
ออกปล่องก็จะเป็นควันธรรมดา
อืม
เรารู้ได้ไงว่าข้างในเราเริ่มติดไฟ ก็คือหนึ่ง
ฟัน
มันจะเป็นเราจะดูฟันเขาเรียกฟันบ้าครับ
ควันเปลี่ยนสี
ฟันบ้าคือตรงปล่องนี้จะขึ้นเป็นศอกเลยครับ
ควันดำ อ๋อ
แล้วมันจะสีขาวขุ่นแสบหูแสบตา เพราะมันดัน สิ่งที่ไม่ดีออกจากเนื้อไม้ครับ
อืม
สารทาสารนิโคตินสารพิษที่อยู่ในเนื้อไม้ออกมากับฟัน เราเริ่มเก็บน้ำส้มฟันไม้ครับ
อ๋อ
เริ่มเก็บน้ำส้มฟันไม้คือเอาปล่องมาแล้วก็ต่อแล้วเราปิดหน้าเตาให้เหลือนิดเดียว ถามว่าไม่ปิดได้ไหมได้ครับ แต่คุณจะได้น้ำส้มควันไม้นิดเดียว คุณจะได้ถ่านเร็วขึ้น นะครับ เราจึงปิดอยู่แค่เนี่ยครับ ประมาณนิ้วก้อย หรือถ้าหัวเข็มหมุดจะใช้เวลาถ้าหัวเข็มหมุดนะได้ประมาณ8 ชั่วโมงในการเก็บน้ำส้มควันไม้
หัวเข็มหมุดเลยเหรอ
เนาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วรู้ได้ไงว่ามันเป็นถ่านในนี้ อันนี้เรารู้ว่ามันติดนะ
อืม
รู้ไงเป็นถ่าน ดูฟันนี่ครับถ้าฟันเป็นสีฟ้าน้ำทะเล
ควันดับ
ถ้าใครไม่เคยไปน้ำทะเลนะครับ
อ๋อ
ไปเที่ยวภาคใต้บ้านพี่เขาไปดูน้ำทะเล
เออ
เดินทางไปเดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวเองแต่ค่าใช้จ่ายคุยกันเองนะครับ
เออ <laughs>
แล้วบอกผมด้วยผมจะได้กลับบ้านด้วยติดรถไปนะครับ ก็ไปดูสีฟ้าเป็นสีฟ้าน้ำทะเลถ้าสีฟ้าขุ่นอย่างเงี้ยเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ
อ๋อ
แล้วมันจะแสบหูแสบตาเนี่ยอย่าเพิ่งปิดเราเก็บได้เรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเป็นสีฟ้าน้ำทะเลฟ้าใสครับ
อ๋อ
เรา
นานไหมคะ
เอา
ประมาณกี่วัน
แล้วแต่เราจะไม่ถึงวันครับ
ไม่ถึงวัน
แล้วแต่เราจะเลี้ยงจะเอาน้ำส้มควันไม้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
ไม้หมาดไม้แห้งไม้สดก็อย่างหนึ่งนะครับ
คนละเวลากัน
ใช่ครับ
ไม่เท่ากัน
พอเราเลี้ยงอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมง ถ้าเท่าเข็มหมุดประมาณ8 ถึง 9 ชั่วโมง12 ชั่วโมงแล้วแต่ ถ้าเราต้องการ ไม้เร็วประมาณ1 ถึง 2 ชั่วโมงก็ไม่ต้อง ปิด ครับ พอมัน ฟันสีฟ้าขึ้น เอา ผ้าใส่ทราย ปิดหัว ตรงนี้เหลืออยู่เข็มหมุดยังไม่ปิดได้หมด พอไม่มีอากาศไฟก็ดับครับ การติดไฟมีอยู่3ก็เรียกอะไรเนาะสามเหลี่ยมแห่งไฟนะครับ1ต้องมีเชื้อเพลิงครับ2ต้องมีไฟ3มีอากาศ ถ้า3อันนี้รวมกันปุ๊บอยู่ที่ไหนไฟก็ติด ทำไมป่าไฟติด
อืม
เนาะแต่เมื่อไหร่ที่3อันเนี้ยขาดอะไรหนึ่งไฟไม่ติดขาดไฟมีเชื้อเพลิงมีอากาศ ก็ไม่ติดนะครับ มีไฟมีเชื้อเพลิงแต่ไม่มีอากาศก็ดับ มีไฟมีอากาศไม่มีเชื้อเพลิงก็ไม่ติดมันก็เรียกว่าสามเหลี่ยมแห่งไฟมันต้องอยู่ด้วยกัน ขาดอันใดหนึ่งก็ ไม่ติดเราเลยตัดอากาศออก ปิดหัวปิดท้ายไม่มีอากาศ ไฟก็ดับ
แล้วน้ำส้มควันไม้มันไหลลงไปทางไหนอะ
น้ำส้มไม้ออกนี่ปุ๊บเราก็จะต่อท่อครับข้างหลังแล้วก็ย้อยลงมาเนี่ยครับน้ำส้มควันไม้ใหม่ๆเรา ได้มาครับเนี่ย ยังอยู่เลยได้มาจะดำประมาณเนี้ย
อ๋อ
นะครับเรารู้ได้ไงน้ำส้มควันไม้ มี เขาเรียกว่ามีคุณภาพ
อืม
ใหม่ๆคือเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยครับ
อ๋อ
ห้ามเอาไปใช้นะครับ เพราะอะไรครับ
สารอันตราย
ท่าน สารทา
ค่ะ
สาร
ใช่
ไอ้ที่อยู่ในเนื้อไม้สารพิษต่างๆครับ
เยอะเลยนะ
เนี่ยครับ ที่มันเกาะขวดเนี่ยครับ
อืม
ท่านฉีดไปในใบผักไล่แมลงแต่ท่านกินไปท่านก็จะเป็นมะเร็ง
อืม
นะครับท่านต้องตั้งไว้นะครับอย่างน้อย3 เดือนครับ
โอ้ไม่3 เดือนเลยเนี่ย
สีนี้ครับ
3 เดือน
ถ้าท่านรีบครับท่านกลั่นครับ ก็จะเพิ่มไปอีกเพราะงั้น3 เดือนท่านใช้ได้
อ๋อ
แล้วมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างน้ำส้มควันไม้ครับ
อ๋อ มันใสอย่างนี้เลยเหรอครับ3 เดือน
ยิ่งนานยิ่งใสกว่านี้ครับ
มันต้องใสอย่างนี้
แล้วต้องดูไม้ด้วยเนาะถ้าเป็นไม้ กระถินเทพาก็จะใสกว่านี้ถ้าเป็นไม้สะเดาก็จะเข้มประมาณนี้อันนี้คือไม้สะเดานะครับก็ดูเนื้อไม้ไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งไม้แต่ละชนิดด้วยนะครับแต่ต้อง3
อ๋อ
เดือนถ้า3 เดือนแล้วคุณเทมันตกตะกอนแสดงว่าน้ำส้มควันไม้คุณมีคุณภาพแต่ถ้า3 เดือนแล้วคุณเทมายังเป็นอย่างนี้ ให้เอาไป ราดจอมปลวกฆ่าปลวกได้เอาไปราดหญ้าคาเลยครับอย่าเอาไปใช้เกี่ยวกับการกินเนาะ
อืม
โอเคทีนี้ประโยชน์ของมันอยู่เงี้ยครับเดี๋ยวขี้เกียจพูดแล้วมันยาวเนาะนี่คือน้องข้าว ฆ่าเชื้อราได้เป็นสังคังครับราดได้เลยกากเกลื่อนราดได้เลย นะครับ ไม้ผลเราเคยเห็นเนาะมะม่วงติดเต็มต้นเลย พอถึงเวลาปุ๊บมันร่วงหมดเลย ช่วยได้นะครับ1 ต่อ 100หรือ1 ต่อ 200 1 ต่อ 300แล้วแต่อย่าต่ำกว่า100นะครับถ้าต่ำกว่า 100ตาย
ตาย
มะม่วงนี่ฉีดตอนไหนหรือฉีดได้เลย
ฉีด
ฉีดตอนมันติดลูกแล้วติดถ้าหัวเข็มหมุดนะครับถ้าคุณไม่นับวันเนาะเห็นหัวเข็มหมุดฉีดได้เลยขั้วจะเหนียวขึ้นแต่ถ้าคุณเห็นมัน
ครับ
แตกตกออกช่อแล้ว14 วัน2 อาทิตย์
ครับ
ติดผลแล้วก็ฉีดถ้าฉีดก่อนนั้นได้ไหมได้แต่แมลงก็จะเต็มคุณยังไม่ได้ผลผลิตเลยมันไล่แมลงไปหมด
อืม
แล้วไอ้ไม้เนี่ยครับที่ได้น้ำส้มเนี่ย ดี